สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็ คุณเดชาเขากำลังแล่เนื้อนะครับผม นี่ก็คือไก่นะครับ ไก่เราซื้อมาจากไหนครับคุณเดชา
จากโรตัสครับ
วันนี้ก็มีสูตรหมักพิเศษ หากินได้เฉพาะกับคุณเดชาเท่านั้นนะครับผม โอ้ ไก่เน้นๆเลยนะครับ ตอนนี้สมาชิกของเราก็ ไม่อยู่นะครับ ไม่รู้ไปไหนกัน เดี๋ยวแล่เสร็จมาดูกันครับผม ไม่ได้กินเอามาทุบกระเทียมเฉยๆนะครับ
เอาเนี่ยนะ
อุปกรณ์การหมักของเรานะครับ
กูต้องติดเอ็นเครดิตเบียร์บ่เนี่ย
อุปกรณ์การหมักของเราก็จะมีรสดีแล้วก็
เขาบริจาค
ซอสซีอิ๊วนะครับผม
ใส่สองอย่างนี่บ่ บ่มีซอสหอยบ่
อันนี้เชฟเหมยจะเป็นคนทำนะ
เอาเด้อลูกไผ่สุรินทร์บาดเนี่ย เอ้ยอุ้ยเหี้ยถุงหัว
ใส่ซอสลงไปครับผม บีบเลยครับ
เบิดบ่
เบิ่งเดี๋ยวเบิ่งได้เบิร์ดสองอย่างนี่โหดมากเลยนะ
นี่ก็คือการหมักเนื้อสูตรคุณโอมนะครับ
ไปเยี่ยมไป
เขย่าอย่างเดียว ไก่เขย่า
ลงบ่
ลง
เฮ้ยถุงจะหัวอะไร
มันไปลงไตดิ
นะ
ป้านั่นบอกว่าให้ตั้งศาลก็ตั้งเรียบร้อย
นั่นเข้ามา
แข็ง
หมักเนื้อครับผม <laughs> นึกว่าถุง
เฮ้ยถุงหัว ถุงหัวน้อยหนึ่ง
เออสร้างมัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร คุณอาร์ต คุณไปไหนมา
ฮะ
คุณไปไหนมา
เดินป่าวะ
คุณไปไหนมาครับ
ลุยเดินป่ามา
ไปลุยป่า
ไปด้วยไหมไปด้วยไหมเดี๋ยวพาไป
ไปลุยไหนมา
ไม่ไปเด้อไม่ไปแล้ว
<laughs> ไปไหม
พานางคอยนะ
ไม่ไอมันจะเป็นน้ำตกต่อลงไปจากร้านค้าร้านค้ายังไม่เปิดทีแรกร้านค้ายังไม่เปิดก็เลยเดี๋ยวไปเดินเล่น
น้ำตก เห็นร้านค้าไหม เออ เดินเล่นที่
พอลงไปปุ๊บขาลงโคตรห้าวเลยแต่ละคนเอ้ยสุดยอดสุดยอดทางสุดยอด
ดองเลย
พอลงไปถึงเสร็จปุ๊บพอขาขึ้นเท่านั้นแหละ คานขึ้นกันหมดเลย สุดจริง
นี่ก็คือผลของการไม่ชวนนะครับ นี่คือการแอบไปแล้วก็
<laughs> จะไปไหมล่ะ ไม่ไงมัน
ไปเหนื่อยมา
เอาทีแรกมันไม่รู้ไงว่ามันจะมี
ถ้าชวนก็ตายหมู่แล้ว
เออแล้วหมักเสร็จยังเพราะว่าซื้อรสดีมาอยู่
ดูไว้นะครับ คนที่ไปไม่ชวนจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
อ้า อ้า
ทางนั้น <laughs> เต้นหิบผม
มา
เขาหมักกันเสร็จแล้ว
หมักต่อ
โอ้ยพ่อแล้วใบเบิดซ่องใส่เบิดซ่องมันก็เข้มตายพอดี
ครับ
เอาวะ
เป็นโรคไตพอดี
เอาใส่จานอมว่าซื้อมาอีกซองหน่อย
โหดเกิน
อมมันไป
เอากรอกให้มันกินเลย
อมมันไปนั้นไม่ใช่ปะ อมไปหาหมอไม่ใช่ปะ
โอ้ไม่ความหมอกวะ
เออโทรมาเมื่อกี้
ให้เขาไปเข้าไปเถอะนะเราไม่ไปไหนแล้วเราเหนื่อย
เข้านอน
เฮ้ยต้องเดินหน่อย ต้องเลาะหน่อย
อยากไปอันนั้นอ่ะพานางคอยอ่ะ
อาทัวร์หน่อยสิพาทัวร์หน่อย
พาน้องคอยอยู่ตรงไหน
ก็เดินต่อจากร้านค้าไป500 เมตร
500 เมตร ที่เดียวกัน น่าจะที่เดียวกัน
ใช่ปะ ลงไปข้างล่างปะ
ไม่รู้ว่าลงไหมแต่ว่ามันชี้ไปทางนั้น
มันชี้มันจะเป็นป้ายขึ้นแบบนี้ใช่ไหม
แต่ของเราเป็นน้ำตกดิ
เออ เออไปผาก็ได้ไปไหมล่ะ
ไปอีกแล้วเหรอ
ก็น่าจะขับรถมั้ง น่าจะไม่ไอ้นี่หรอก
ไม่รู้ว่าเป็นทางขับหรือว่าทางเดินนะ
มันอยู่ตรงไหนต่อจากร้านค้าเหรอ
เออมันมีป้ายอยู่กูไม่เคยไป
ป้ายกูว่าน่าจะที่เดียวกันกับกูแหละไอ้ที่เป็นป้ายขึ้นมาเงี้ย
นี่
แล้วมันก็จะบอกว่า
เดี๋ยวเปิดให้ดู
น้ำตกอะไรสักอย่าง
ถ่ายไว้อยู่
ไอ้มันเขียนว่าผานางคอย
เออคนละที่แล้วล่ะเออ <laughs> คนละที่แล้วล่ะแต่เราจะไป
เราจะไปไหนนะอาร์ต
แต่ตรงนี้มันก็โอเคนะ
เนี่ยเพื่อนเรา
ไปทางย่างลงไป
เออตรงนี้มันโอเคนะ
อัดแล้วเพื่อนเราอัดแล้ว เราจะไปไหนกันนะเพื่อนอาร์ต
ฮะไม่รู้ น้องบอกว่ามันมีทางเดินลงไปเราก็เลยเออโอเคลองเดินลงไปดู
ครับผม
ป่าไผ่
เออน่า private กว่า
ส่วนตัวเลย private
โอ้ย
แต่ไม่ส่วนตัวเพราะเราอยู่แหละ
ป่าแบมบู
เฮ้ยสวยจริงสวยจริงอันนี้
โอ้ โหเดินแบบอีดแอดอีดแอดเลยเบรกไม่ได้เลย
ไถลงไปได้ไหม
มาเรามากับเสียโปด้วยนะครับ อันนี้คือ
รองเท้าก็เป็นรูนะยังจะนี่
สุดจริงนะ
EP 2ของเรานะครับ
สุดจริงนะเป็นรูด้วยนะ
แล้วผมใส่รองเท้าแตะมาด้วยนะ
มาที่เดิมแต่เพิ่มเติมคือมาแคมปิ้งนะครับวันนี้ แล้วก็มากับเพื่อนฝูง
หายไปสองครับวันนี้หายไปสอง
กางเกงได้
ติดภารกิจด่วนเฮ้ย
กางเกงได้เปลี่ยนกางเกงมาแล้วแต่รองเท้า
ก็พาฮาร์ดไปลองแล้วพี่น้ำตกเรา
ไม่รู้ ว่ามันจะพาผมเดินไปไหนนะครับ
เฮ้ยต้องไปน้ำตกแล้ว
เฮ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ยอาร์ต โอ้นี่มันโคตร unseen
ได้เฉยว่ะ โอ้
โอ้นี่คือ unseen ผาหมอก
เดี๋ยวนะใส่รองเท้าดีๆก่อนเดี๋ยวกูตกเดี๋ยวกูตกใส่รองเท้าดีๆก่อน
น่ากลัว เยี่ยมขาอ่อนเลย
ใส่รองเท้าก่อนเฮ้ยเชียร์แม่งจริงว่ะ
อุ้ย unseen ผาหมอก
เออ
นี่คือผู้ค้นพบนะครับ
ไม่คิดว่ามันจะเป็น
นี่
ต้องไปเจอนู่นก่อนไม่เหรอ
ขึ้นอย่างนี้เลยแบบโอ้ ได้ปีนหินอ่ะ
โอ้ภาพเป็นอย่างสวยอ่ะ
ต้องไปเจอนู่นก่อน
อาร์ตมันพาผมไปไหนไม่รู้ครับโคตรเหนื่อย
วันนี้อาร์ตจะพามาเดินป่านะครับผม คือผมสำรวจเส้นทางไปแล้วนะครับ ผมก็เลยพาเด็กน้อยมาเดินป่าหน่อยนะครับ
กูว่าไม่รอด
ตายตาย
คนพาเดินตายแล้ว
เป็นไงเป็นไงครับเป็นไงครับเหนื่อยไหมครับ
คิดถึงวันวานฮะ สมัยยังหนุ่ม
สมัยยังหนุ่ม <laughs> สมัยยังหนุ่มด้วยนะ
เพิ่งจะ20 21 22 23
โอ้หอบกินกิน
ถึงแล้วครับผม
กินละ
อย่าหาทำ
นู่นห้องน้ำ
ฮะ
เดี๋ยวผมไปห้องน้ำก็ได้
โอเคโอเค
ขึ้นนี้ก่อนเลย
เดี๋ยวผมไปด้วยดีกว่า
นี่เหรอส่วนตัว
โอ้ส่วนตัวเกิน
ตรงนั้นมัน คนเยอะ
โอ้ ฮัลโหล โอ้เขาก็บอกอยู่ว่าห้องน้ำหญิง ผมไปเข้าตรงนู้นดีกว่า
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าห้องน้ำหญิง
จริงเหรอ เรื่องศึกษา
โอ้นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนเย็นนะครับ กับสวนพฤกษศาสตร์
ประมาณ
ดงมะอีจังหวัดร้อยเอ็ด
บ่าย 3:40
เวลาประมาณบ่าย 3:30 บ่าย 3:40
สรุปเวลาไหน
อันนี้ก็คือป้ายนะครับผมที่ เป็นทางเข้า อากาศก็ค่อนข้างเย็น ข้างบนนี่ก็แถวบริเวณนี้นะครับก็
อันนี้ผมไม่ได้มานอน
มีคนมากางเต็นท์เหมือนกัน โอ้นี่ก็คือป้ายนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังก่อไฟนะครับ โดยจานโอม
คนดังคนดัง
จานโอมเป็นคนดังนะครับทุกวันนี้
ดังไฟ
เดี๋ยวอีกสักหน่อยอาร์ตก็มาปิ้งนะครับโอมดังเสร็จ นี่คือตะแกรงที่ไม่ต้องล้างใดๆนะซื้อมาก็ใช้เลย
นั่นน้ำอยู่หันเนอร์นั่นอาจมองหน้ารถคันแดงๆนะ
น้ำเปล่าบ่
ใช่
เอ้ยสวย
เดี๋ยวอย่างไฟเดี๋ยว
ไปหลังก่อนมาละ
แค่นี้ดอก
ล้างกันเลยเดี๋ยวยัง ย่านยังไปล้างกันเลย
ใส่เลย
เฮ้ยนี่ละ
โอ้ยจะเป็นใส่หลายฝืนควรพี่ อย่าเฝ้าใส่อย่าเฝ้าใส่เห็นใหม่ก่อนเห็นใหม่ก่อน
พอแล้วพอแล้ว เอาสำนีละพอแล้ว
อูดเขาเลยบัด
<laughs> ดังเขาแล้ว
นี่ แหละโต๊ะกันนี่
ผู้เดียวเลย
สวัสดีครับผม สำหรับคนที่ จะมากาง เต็นท์นะครับที่ผากิ่วลมหรือว่า บริเวณ สวนพฤกษศาสตร์นะ ก็ ถ้าใครยังไม่เคยมานะครับ จุดที่จองเต็นท์จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับขี่รถเข้ามาตรงนี้ แล้วก็มาจองเต็นท์ตรงนี้นะครับหรือว่าจองผ่านออนไลน์ไว้ก่อนนะครับค่อยมารับนะครับ แล้วก็ มุ่งหน้าไปกางเต็นท์ได้เลยนะครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ก็มี
อะไร
ร้านค้าสหกรณ์อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถซื้อของได้ มีธงมีฐานขายด้วยนะครับ
50 บาท
50 บาทครับ เอามาเองดีกว่านะฮะ ครับตอนนี้ก็ ยังไม่ใกล้จะสุกเลยนะครับผม คุณอาร์ตก็ยกโค้กไปแล้วนะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศ
บรรยากาศมืดมากครับ มืดโพด
นี่ก็คือไก่นะครับ ไก่แล้วก็หมู คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะได้ feel รอดอมากเลยครับผม
ฟิวรอดอ
เหมือนกำลังเข้าแคมป์รอดอ
เข้าค่ายรอดอ เข้าค่าย
นี่คือหัวหน้ากองร้อยครับ ใส่กางเกงรอดอมาด้วย
ครบเซตครับ มีหมวกด้วยครับมีหมวกด้วย
ไหนครับไหนครับ
<laughs> หมวกอยู่ในเต็นท์ ครบเซตครบเซต
คิดถึงทีมงานมุกนุยมากเลยครับ
ทีมงานไม่มาหายไปสอง
มา ก็สี่คนเลย
แต่ตอนนี้ก็โอ้ยไก่ สวยมากนะ
มีแค่พี่ทองกับ พี่หนุ่ม
เฮ้ยเหี้ย
ในการ
ครับผมตอนนี้ก็
ได้เวลากินข้าว
โอ้คุณนางตีกูมูเหรอปะ
ไอ้แก้ทั้งหลังออกอ่ะ แล้วถอยหลังไปนี่
เชี่ยผมไม่แล้วผมมีซอยรังไป
เสียของนี่
เก่งนะ
มาใส่อยู่ป่ะมาใส่ดอก
ห้องชาติชายบ่ต้อง
นั่งทับอันนี้ด้วย
ห้องชาติชายบ่ต้องซอยกันดีดอกเฮา
สายไฟ
ครับผม
อาร์ตเอาทิ้งขยะให้หน่อย
อืม
หวานเลย
โคตรดีเฮียกูอยากกินไก่ว่ะ
เชี่ยที่ต้องเข้าเลยแหละ
ไม่ใช่ไก่นี่หว่า
ก่อนยังไม่หั่นปะ ใช่ไหม
ยัง
สมกับมักไว้อยู่
ฉ่ำๆเลยครับ
ทำ
อร่อยไหม
เยี่ยมฝีมือไผนี่ ฝีมือ มันได้ฝีมือกันอย่างกูเป็นวะเลยสุดยอด
เรียนซอยแบบสุดอันยังก็เฮือนมากล้วยเกลือม
ผ่าน
มันอร่อยเพราะว่ามันหิวเนี่ย
ได้หรือเปล่าทำไมอะ
ต้องย่างความกินความมันยังหิวโอ้เบิ่งมือ
มันยังผ่าน
โดนเขาบิ้วมาก่อนไงโดนข้างหลังบิ้วมาก่อน
เขาเอามาเสิร์ฟก่อนนะแล้วเราก็นั่งกินแล้วก็บิ้วมา
อร่อยครับ
ผ่าน
โอ้ย
ผมย่างอร่อยมากเลย
<laughs> ผมย่างเฉย
เจียวแต่ยังอยู่
ผ่านอยู่
พอดีแล้วมั้ง
กำลังดี
เดี๋ยวมันจะ
ไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ไป เสียโปยังย่างไม่หยุดเลยนะครับผม
ชิ้นเดียวอะ
ชิ้นเดียวย่างตั้งแต่2 ทุ่ม
แต่2 ทุ่มแล้วตั้งแต่5 โมง
ครับผมตอนนี้ก็ กำลังต้มน้ำเพื่อที่จะชงกาแฟนะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ
ไม่คิดจะ ไม่ว่าไม่มีไฟอยู่ดี
คาปูชิโน่ มิกซ์
ใส่น้ำหอมก่อน
อีกซองหนึ่งเฮ้ย ทำไมนี่มีหลอดสองอันนะ <laughs> ผ่าน QC มาได้ไงวะเนี่ย
กินน้ำหอมนะอ่ะ
เดี๋ยว
เหม็น ฟ้านั้นยา
ถ่ายคลิปหนูพูดอะไร
เหรอ น้ำหอมนะ
เติมน้ำร้อนครับ เอา แล้วเราต้องเติมแค่ไหนวะเนี่ย
ไม่มีขีดเหรอ
ไม่
ไม่ต้องเอา หอมดูอย่าเอาเยอะขนาดนี้พอแล้ว
มันผงมันเยอะอยู่
บอก หอมจังเลย
พอกาแฟฮะ
ครับสำหรับวันนี้เราก็ เรียบร้อยแล้วครับเก็บของเต็มกลับมอเรียบร้อยครับเพราะตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว แต่พอดีมัน
ถ่ายกับสโนว์
เมฆมันเยอะเมฆมันบังเยอะแล้วก็เลยไม่ได้เห็นขึ้นแบบจากที่ดินนะครับผมพวกผมก็เลยคิดว่าน่าจะรอรอบหน้านะครับค่อยมาดูกันอีกที
รอบหน้าพรุ่งนี้ใช่ไหม
โอเคครับผม